พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ส่งเงินมาให้โชคให้ลาภพี่ๆเขาด้วยนะลูกนะ รัฐบาลงวดนี้หนูจะให้เลขตัวไหนนะรัฐบาลงวดนี้หนูจะให้เลขตัวไหนให้เลขลูกมาสามตัวตรงสองตัวบนสองตัวล่างพี่คนไหนที่ติดตามหนูพี่คนไหนที่กดไลค์กดแชร์ให้หนูไปให้โชคให้ลาภพี่ๆเขาด้วยเด้ออ่ะตัวแรกค่ะ ตัวแรกตัวแรกตัวแรกที่น้องให้ตัวแรกที่น้องให้คือ หนึ่งค่ะ ตัวแรกที่น้องให้คือหนึ่งหนึ่งอย่างเนาะบัดนี้กดเลขหนึ่งดันเลขหนึ่งมาให้ชมหน่อย ช่วยกันกดหนึ่งดันหนึ่งมาช่วยกันกดเลขหนึ่งดันเลขหนึ่งมาให้ชมหน่อยจ้าช่วยกันกดเลขหนึ่งดันเลขหนึ่งมารัวๆหน่อยค่ะช่วยกันกดเลขหนึ่งดันเลขหนึ่งมาหน่อยค่ะทุกคนจ๋ากดเลขหนึ่งดันเลขหนึ่งกดหนึ่งดันหนึ่งตัวเลขแรกคือเลขหนึ่งค่ะ ตัวเลขแรกคือเลขหนึ่งค่ะใครเห็นตัวเลขแล้วรบกวน ดันตัวเลขขึ้นมาคนไหนที่เห็นตัวเลขแล้วรบกวนดันตัวเลขขึ้นมากดหนึ่งดันหนึ่งพิมพ์เลขหนึ่งกดเลขหนึ่งและดันเลขหนึ่งขึ้นมาพิมพ์เลขหนึ่งกดเลขหนึ่งและดันเลขหนึ่งขึ้นมาค่ะ เป็นแค่แนวทางนะพี่ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกอะไรนะคะเป็นแค่แนวทางนะคะไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกอะไรเนาะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นตัวแรกคือเลขหนึ่งให้ทุกคนกดเลขหนึ่งดันเลขหนึ่งมาตัวแรกคือเลขหนึ่งให้ทุกคนกดเลขหนึ่งดันเลขหนึ่งมารัวๆเลยจ้ากดหนึ่งดันหนึ่งกดหนึ่งดันหนึ่งกดหนึ่งดันหนึ่งต่อไปตัวที่สอง ต่อไปตัวที่สองค่ะต่อไปตัวที่สองค่ะต่อไปตัวที่สองตัวที่สองจะเป็นตัวไหนตัวที่สองจะเป็นตัวไหน ตัวที่สองจะเป็นตัวไหนนะทุกคนขาเดี๋ยวขออนุญาตนะขออนุญาตเช็คยอดแชร์นะคะตอนนี้ยอดแชร์คือน้อยมากตอนนี้ยอดแชร์คือน้อยมากอ่ะตัวเลขตัวเลขที่สองต่อไปเป็นตัวเลขที่สองนะคะต่อไปเป็นตัวเลขที่สองนะคะพี่ต่อไปเป็นตัวเลขที่สองนะคะตัวเลขที่สองจะเป็นเลขตัวไหนตัวเลขที่สองจะเป็นเลขตัวไหนย้ำว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะย้ำว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นคนไหนชอบตามได้ใครชอบตามได้ใครไม่ชอบกดผ่านใครชอบตามได้ใครไม่ชอบกดผ่านนะคะฮะ
ได้ยัง ได้ยังไง
ได้หนึ่งอ่ะตัวที่สองตัวที่สองตัวที่สองจะเป็นตัวเลขอะไรดู ว้าย
เอา
ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าตัวที่สองเจ็ดอุ้ยกุ้งมันมาได้ใช่ไหมอ่ะ ตัวที่สองเจ็ดค่ะ ตัวที่สองเลขเจ็ดค่ะพี่จ๋าตัวที่สองเลขเจ็ดกดเจ็ดดันเจ็ดมาไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าตัวที่สองคือเจ็ดตัวที่สองคือเจ็ดไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะคะกดเจ็ดดันเจ็ดมากดเลขเจ็ดดันเลขเจ็ดมาค่ะกดเลขเจ็ดดันเลขเจ็ดมาค่ะกดเลขเจ็ดดันเลขเจ็ดมาค่ะพี่กดเลขเจ็ดดันเลขเจ็ดมา พี่น้องคะตอนนี้ขอขอการกดเพิ่มเพื่อนนะเพราะว่าขอการชมขอการกดเพิ่มเพื่อนนะได้ไหมขอการกดเพิ่มเพื่อนนะคะฝากอุดหนุนร้านหนูด้วยนะใครกดเพิ่มเพื่อนแล้ววันนี้ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆให้เป็นเศรษฐีให้เป็นมหาเศรษฐีให้มีโชคมีลาภกับหนูไปพรุ่งนี้ไปตามหาเลขหนึ่งเจ็ดอ่ะตัวที่สามจะเป็นเลขอะไรตัวที่สามนะลูกนะถุงเงินคนเก่งมาให้โชคลาภพี่ๆเขาที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ถุงเงินเก่งมากลูกถุงเงินเก่งมากนะคะรัฐบาลงวดนี้แม่ขอสามตัวนะคะรัฐบาลงวดนี้แม่ขอสามตัวนะคะจะมาตัวไหนรัฐบาลงวดนี้แม่ขอสามตัวนะจะมาตัวไหนมาให้โชคคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็คนที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ใครที่กดไลค์ใครที่กดแชร์ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆอ่ะตัวที่สามค่ะ ฮะ อ่ะตัวที่สามตัวที่สามจะเป็นเลขอะไรถุงเงินมาให้โชคให้ลาภพี่ๆที่เขาดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะลูกนะ
อุ้ย กูขึ้น
หนึ่งเจ็ดสี่มาได้หรอ
ใช่
ฮะ
เลขสาม
สี่ทุกคนเลขตัวที่สามคือสี่ หุยอีกกุ้งมันมาได้ได้เจ็ดสี่อ่ะ หุยแต่ว่ามันไปชนกับเลขไอ้นั่นนี่ดิ ชนกับเลขคนดังนี่สิหนู ไปชนกับเลขคนเลขตัวที่สามคือสี่ค่ะพี่พี่ เลขตัวที่สามเลขตัวที่สามคือสี่ค่ะพี่พี่จ๋า
อุ้ย คำนวณได้
เอาจริงเหรอ
อืม โหเจ็ดสี่กูเยอะมากลอตเตอรี่น่ะ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันจะมา สี่หนึ่งเจ็ด
เอ้าทำไมกูเขียนสองเจ็ดสี่วะ เอ้าเขาเขียนให้กูหรือกูเขียนออกวะ
เอามึงเคยบอกบินมึงจิล่ะ
อ้าวเหี้ยแล้ว
เฮียแล้ว ทุกคนรอแคปสามตัวจ้า เอาเป็นไปได้ไงอ่ะ เป็นไปได้ไงทุกคนชอบไหม ทุกคนมักบอเลขนี้มักบอมีไผมักคือหนังบอ มีใครชอบคืออีหนังบอมีใครชอบเหมือนชมเปล่า
ชอบแต่ว่าตรงกับเลขคนดัง
ตรงกับเลขคนดังก็ไม่ได้ได โอ้ยฮัมฮัม แคปเลยค่ะ แคปเลยค่ะใครแคปแล้วดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าสาธุใครแคปแล้วดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าสาธุขึ้นมาคนไหนที่แคปแล้วรบกวนดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าสาธุขึ้นมาชมค่ะคนไหนที่แชร์แล้วรบกวนดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าสาธุสาธุขึ้นมาจ้าคนไหนที่แชร์แล้วนะคะอู้พี่น้อง หนึ่งเจ็ดสี่ ไปซื้อเลยค่ะสี่หนึ่งเจ็ด ไปซื้อเลยค่ะสี่หนึ่งเจ็ดค่ะไปซื้อเลยค่ะสี่หนึ่งเจ็ดทุกคนอ่ะใครแคปแล้วเรียบร้อยรบกวนดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าสาธุค่ะ ใครแคปแล้วเรียบร้อยดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าสาธุขึ้นมาคนไหนที่แคปแล้วเรียบร้อยรบกวนดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าสาธุสาธุใครแคปแล้วเรียบร้อยรบกวนดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าสาธุขึ้นมานะคะวันนี้ใครที่กดไลค์ใครที่กดแชร์นะคะขอให้โชคดีนะคนไหนที่กดไลค์คนไหนที่กดแชร์ในวันนี้ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆไม่ว่าจะเป็นสามตัวหรือสองตัวกดเพิ่มเพื่อนจ้า กดเพิ่มเพื่อนไปแล้วนะคะรีบด่วนเลยค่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 ะพี่จ๋ารีบด่วนเลยค่ะใครที่กดเพิ่มเพื่อนไปแล้วขอให้สติกเกอร์ไปหาแอดมินชมใครที่กดเพิ่มเพื่อนไปแล้วสติกเกอร์หาแอดมินชมแบบด่วนๆเลยค่ะบอกว่าแทงเลขนี้นะคะใครที่กดเพิ่มเพื่อนไปแล้ววันนี้สติกเกอร์ไปเลยพี่ ขอให้ถุงเงินไปให้โชคให้อะไรพี่ๆแทงตั้งแต่ ออมสิน แทงตั้งแต่ออมสินกดแทงตั้งแต่ออมสินได้เลยค่ะแทงตั้งแต่ออมสินได้เลยพี่ๆอย่าลืมนะมาได้หมดจ้ะมาได้หมดค่ะแต่ว่าอย่าลืมแทงตั้งแต่ออมสินอะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมอะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมไม่แน่นะจ๊ะอาจจะมาออมสินก่อนก็ได้ไม่แน่นะจ๊ะอาจจะมาออมสินก่อนก็ได้อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นกดจิ้มไว้นะคะกดจิ้มไว้เลยค่ะกดจิ้มไว้เลยค่ะกดจิ้มไว้ได้เลยสมาชิกของเราพี่สมาชิกของเราสมาชิกของเรานะอ่ะฝากไว้ด้วยค่ะฝากไว้ด้วยค่ะเลขของน้องถุงเงินนะเลขของน้องถุงเงินตัวเลขนี้เป็นแค่แนวทางนะตัวเลขนี้เป็นแค่แนวทางนะคะทุกคนค่ะใครชอบก็ได้ใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็กดผ่านเนาะใครชอบก็ตามได้ใครไม่ชอบก็กดผ่านนะจ๊ะพี่จ๋าใครชอบตามได้ใครที่ไม่ชอบกดผ่านเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะเดี๋ยวชมขออนุญาตนะชมขออนุญาตจ้ะ